ทนายตั้มขับรถหรู Porsche ราคา เจ็ด ล้านถูกจับกุมมุ่งหน้าไปสระแก้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าจับกุมทนายตั้มและภรรยาในจังหวัดฉะเชิงเทรา ขณะขับรถ Porsche สีน้ำตาลมุ่งหน้าไปยังจังหวัดสระแก้ว โดยคาดว่าเป็นพื้นที่ที่จะสามารถข้ามไปชายแดนได้ก่อนที่จะนำตัวเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบปราม รถหรู Porsche เค เอ็น อี Hybrid Coupe ราคาแพง สิ่งที่สะดุดตามากที่สุดในขณะนี้ก็คงหนีไม่พ้นรถหรูของทนายตั้ม ซึ่งจากการตรวจสอบกับกูรูด้านยานยนต์พบว่ารถหรูของทนายตั้มเป็น Porsche เค เอ็น อี Hybrid Coupe ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท หากบวกออปชั่นอีกราคาน่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง ล้านบาท จึงสันนิษฐานได้ว่าราคารถหรูของทนายตั้มเริ่มต้นที่ เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท มุมมองของชาวเน็ต หลายคนต่างตั้งข้อสงสัยว่าทำไมทนายตั้มต้องขับรถหรูขนาดนี้และทำไมถึงต้องมุ่งหน้าไปสระแก้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากกรณีที่ทนายตั้มกำลังถูกดำเนินคดีอยู่ สรุป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับทนายตั้มและรถหรูของเขาหลายคนต่างตั้งข้อสงสัยว่า ทนายตั้มจะพยายามหลบหนีหรือมีแผนการอะไรแต่ในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดและยังต้องรอการสอบสวน จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ